มีการวิเคราะห์นะคะเจาะลึกจากนักวิชาการนะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญลงมติเป็นเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์การยุบพรรคก้าวไกลในคดีลบล้างการปกครองนะคะกรรมการบริหารพรรคเขาก็โดนตัดสิทธิ์ไปด้วยค่ะมาดูการเมืองเข้มข้นจากนี้นะคะจากรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยม.บุรพาค่ะชี้อย่างนี้เรามาดูเส้นทางการเดินต่อไปนะคะของสสพรรคก้าวไกลแน่นอนค่ะเรื่องของพรรคการเมืองใหม่
ครับ
ซึ่งคุณไหมก็บอกไปแล้วนะคะมีแน่นอนและให้จับตานะคะสสงูเห่าค่ะซึ่งอาจารย์มองว่าอาจจะมีถึงสามสิบรายเลยก็ได้
โอ้ครับ
และไอ้ที่มีข่าวมาดิวยี่สิบ สามสิบล้านอันนั้นก็จริงค่ะ
ครับก็โดยเฉพาะนะครับการที่มีพรรคการเมืองใหม่อย่างพรรคกล้าธรรมนะครับที่สำคัญในการวิเคราะห์นะฮะว่าคนที่มีอำนาจอย่างสมบูรณ์และยิ้มได้กว้างที่สุดในตอนนี้คืออดีตนายกทักษิณครับก็รายละเอียดทั้งหมดครับสามารถติดตามเรื่องนี้ได้จากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โอฬารถิ่นบางเตียวครับรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับ
จากกระทัดต่อไปของพรรคก้าวไกลก็คือสมาชิกพรรคทั้งหมดสสนะครับที่ไม่ถูกตัดสิทธิ์ ก็ต้องย้ายพรรคภายในเวลาหกสิบวันครับก็คือมีเวลาสองเดือนหลังจากนี้ นะครับว่าจะย้ายไปไหนจะย้ายไปพรรคที่เขาเตรียมตั้งใหม่ หรือจะย้ายพรรคนะครับไปกับพรรคที่เตรียมการที่จะกวาดต้อนดูดซื้อบรรดาสสงูเห่าเหล่านี้ครับไอ้สสที่มันพอมีโอกาสที่จะไปได้มีแสงในตัวมีความสามารถ ได้รับการโปรโมทจากหัวหน้าพรรคตัวจริงที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณพรรคก็คือธนาธรเนี่ยก็จะมีโอกาสคนคนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องย้ายเพราะมีเส้นทางอนาคตที่เขาเตรียมวางรออยู่แล้ว แต่มันมันมีสสจำนวนหนึ่งนะครับที่นะครับไม่ได้ถูกโปรโมทไม่มีบทบาทแล้วก็ไม่มีความสามารถแล้วก็ไม่รู้ว่าสมัยหน้าพรรคจะอนุมัติให้ตัวเองลงรับสมัครหรือไม่ เพราะฉะนั้นพรรคพวกสสกลุ่มนี้นะซึ่งผมเรียกว่าเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควร ก็จะตัดสินใจนะครับสังกัดพรรคที่อาจจะมีรางวัลมีเงินมามามาซื้อตัวไป
ค่ะ
นะครับตามจำนวนที่ตกลงกันนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสของพรรคนะครับที่อยากจะต้องการได้สสจำนวนมากเพื่อไปต่อรองกับตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีผมพูดว่าห้าสิบไม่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 น่าจะเกินนะครับประมาณสักสามสิบนี่ก็ก็จะเยอะพอแล้วครับแต่ก็ไม่แน่นะก็ก็ไม่แน่ก็ฟันตรงตัวเลขกลมๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับนะครับการตัดสินใจและก็ไอ้เรียกว่าไงเงินเงินที่เป็นเงินที่เป็นข้อเสนอ
ค่ะ ข้าว อืม อืมค่ะ ค่ะ
นะครับคือตั้งพรรคใหม่เนี่ยตั้งแน่เพราะว่ามันมีกระแสคะแนนนิยมนะครับของประชาชนอยู่ แต่การตั้งใหม่เนี่ยครับต้องก็คือกลุ่มบรรดาที่มีแสงเป็นแกนนำแถวสาม นะครับแล้วก็มีความสามารถทำงานพื้นที่ดีแล้วก็ได้รับนะครับอนุมัติจากนะครับผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก็คือคุณธนาธร
ค่ะ
กลุ่มนี้ตั้งพรรคแน่ตั้งพรรคแน่ในการเตรียมสู้ นะครับเพราะว่ามันยังมีฐานคะแนนนิยมของประชาชนอยู่ส่วนที่สองก็คือกลุ่มที่นะไม่มีบทบาทไม่มีแสงไม่มีความสามารถนะครับแล้วก็ทำงานในพื้นที่ไม่ดี
อืม
ไม่เป็นที่รู้จักแล้วก็ไม่เป็นที่โปรโมทจากนะครับพรรคเนี่ยกลุ่มเหล่านี้ก็อาจจะตัดสินใจนะฮะแล้วก็คือย้ายย้ายพรรคนะครับไปบรรดาพรรคที่ต้องการจำนวนคนเพื่อไปต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีครับ
อืม
คือคนที่นั่งยิ้มที่สุดตอนนี้ก็คงจะเป็นเพื่อไทยครับก็คืออย่างน้อยมันทำให้ขุมกำลังของฝ่ายค้านนะครับระส่ำระสายสองกลุ่มนะครับพรรคที่เตรียมตัวที่จะกวาดต้อนสสเพื่อไปต่อรองตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับก็จะมีสสเพิ่มขึ้นพอสสเพิ่มขึ้นมันก็มีสัดส่วนในการที่ไปต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีได้มากขึ้นนะครับคิดว่าความขัดแย้งระหว่างคุณทักษิณกับพลเอกประวิตรเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นความขัดแย้งที่ยากต่อการประนีประนอมแล้วเห็นยิ่งเห็นภาพชัดนะครับการแสดงบทบาทล้ำเส้นขององคมนตรีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันทำให้เห็นสัมพันธภาพระหว่างพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็ อันนี้กับคุณเศรษฐาและทักษิณนะมันชัดเกินไปนะครับว่านะฮะในท้ายที่สุด ลุงตู่ก็หักหลังลุงป้อมพอเป็นเช่นนี้ปั๊บมันยังเป็นโอกาสสำคัญที่คุณทักษิณจะต้องจัดการพลเอกประวิตรเพราะอย่างน้อย ทางฝั่งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์ก็มีท่าทีจะจะหนุนกับทักษิณ แล้วก็หนุนกับนะครับเศรษฐาค่อนข้างชัด พอเป็นเช่นนั้นปั๊บทำอย่างไรล่ะถ้าเกิดว่าจะต้องจัดการพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคหรือผลักพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมก็ต้องหาพรรคใหม่
อื
การหาพรรคใหม่แบบนี้ก็ต้องหาพรรคที่เป็นตัวตายตัวแทนก็คือเป็นภาพชัดว่าเป็นพรรคของใครโดยเฉพาะอาจารย์แหม่มเนี่ยผมเรียกเขาเป็นเงาของธรรมนัสอยู่แล้ว
ม อืม
ก็คือการตั้งพรรคนี้เพื่อที่จะนะครับย้ายคนออกจากพลังรวมพลังไอปปชรนะครับแล้วก็อาจจะมีงูเห่าไหลเข้ามาสำทับนะทำให้ธรรมนัสก็จะกลายเป็นพรรคอันดับสามที่มีมีอำนาจการต่อรองกับรัฐบาลสูงขึ้นในขณะที่นะครับพลเอกประวิตรและนะครับพัชรวาทก็กลับไปอยู่บ้านพักคนชราต้องดูช็อตของนะครับคุณเศรษฐาจะหลุดไม่หลุดนะถ้าแต่ผมคิดว่าถ้าลงทรงแบบนี้ไม่น่าจะหลุดเพราะเป็นหลุดปั๊บอันด้วยโดยมารยาทโดยท่าทีทางการเมืองอนุทินคงจะต้องจะสงวนท่าทีและก็ปล่อยให้การเมืองเป็นไปภายใต้การนำของของเศรษฐาต่อไปครับ
อืม อาจารย์คิดว่าจะเกิดความวุ่นวายไหมด้อมส้มจะ
ไม่ไม่เกิดครับไม่เกิดครับนะครับไม่มีไม่มีไม่มีทางเกิดเพราะว่าผมเชื่อว่าด้านหนึ่ง
อืม
ผู้นำจิตวิญญาณของเขาก็อยู่ในเกมของชนชั้นนำที่มีการพูดคุยข้างหลังนะครับคือตอนนี้ผมคิดว่าไอ้ จับตาเป็นพิเศษคืออยากดูงูเห่าว่ามันจะมีมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วก็บทบาทของพรรคก้าวไกลหลังจากตั้งพรรคใหม่จะทำจะมีราจะยังไงจะสมราคาคุยหรือเปล่าที่บอกว่าจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกอ่ะ คือนี่คือปัญหาว่าถ้าเขาทำงานมากกว่านี้นะ
อ๋อ อืม
ถ้าเขาไม่ไม่ทำงานแบบฝ่ายค้านมันเป็นพิธีนะผมคิดว่ากระแสจะสูงกว่านี้แต่ที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยเขา เขาเขาชกลมอ่ะเขามีแต่ไหว้ครูอ่ะเขามีราคาคุยอย่างเดียวอ่ะคือเขาไม่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเชิงรุกตามที่เขาคุยโวไว้เลยอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
กระแสสังคมผมว่าคนก็ก็เห็นสงสารเขานะแต่มันรู้สึกว่าเบาบางมากเมื่อเปรียบเทียบกับอนาคตใหม่
อืม
ก็ต้องก็ต้องหยุดพักปฏิบัติหน้าที่อ่ะไม่รู้ว่าห้าปีสิบปีก็ต้องไปดูตัวเลขอ่ะก็ต้องต้องหยุดหยุดไปอ่ะเพราะว่าคือที่บอกมันคนเจ้าของเงินเขาคงไม่ยอมแบบมั้งเจ้าของเงินคงจะไม่ให้ใครมาเกินหน้าเขาหรอกครับ
ค่ะ อ๋อ
ผมคิดว่าเขาไม่อยากสมยอมครับเพราะว่าเขาคือเขาไม่ต้องลงทุนอ่ะพิธาได้มาถึงวันนี้ เขาไม่ทำไม่ได้ลงลงทุนเรื่องอะไรเลยนอกจากความคือ ตัวเองก็ต้องลงแต่ในเรื่องของเงินเรื่องของทองในการทำพรรคมันอยู่ที่อีกคนหนึ่งไงฮะ
อืมอาจารย์ค่ะสุด
ปัญหาคืออีกคนหนึ่งจ่ายเงินแต่อีกคนหนึ่งไม่ได้หน้าเนี่ยในทางการเมืองมันมันไม่มีใครยอมหรอกครับเขาก็จะมีคนที่มีอำนาจตัวจริงนะผมว่านี่คือกลายเป็นนายกที่ทรงคือกลายเป็นนายกตัวจริงที่ทรงอิทธิพลทางการเมืองสูงสุดซึ่งเราเห็นได้ชัดนะว่าการสนับสนุนนะครับคุณเศรษฐาของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันสะท้อนชัดว่าพลเอกประยุทธ์พร้อมจะหักหลังประวิตรเพื่อมันทักษิณ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนก็ทำให้ทักษิณเนี่ยตอนนี้มันก็มีอำนาจเต็ม ฝ่ายค้านยิ่งหมดสภาพแบบนี้
อืม
นะครับยิ่งในบทบาททักษิณก็ยิ่งสูงขึ้นด้วยครับ
อืม อืมประชาธิปัตย์ล่ะจะเข้ามาไหม
ครับ ผมคิดว่ามานะมาบางส่วนนะฮะเป็นโอกาสนะครับที่ที่จะทำให้คุณทักษิณกลายเป็นผู้ชนะในเกมสมบูรณ์
อ๋อ อ๋ออาจารย์นี่ขมวดแบบว่า
ครับ
ใช้คำว่า hardcore มากนะ
ผู้ชนะในเกมสมบูรณ์คือคุณทักษิณ
แต่ ถูกต้องแต่ก็ชอบนะอาจารย์ก็จะฟันธงแล้วก็ตรงไปตรงมาแบบนี้นะคะอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวนะคะก็มองว่าจากนี้จับตาเถอะงูเห่าประมาณสักสามสิบคนนะ
ครับ อ่า
ดูซิว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าอาจจะถูก low profile จากพรรคมาก่อนหรือเปล่า
ครับ
คือดูแล้วอยู่ไปไม่ลงไปอยู่พรรคใหม่แล้วไปเสริมขุมพลังอำนาจให้เขาแต่เกมนี้ทั้งหมดทั้งมวลหลังมีการยุบพรรคก้าวไกลคนที่มีอำนาจโดยสมบูรณ์คือ
ครับ คุณทักษิณฮะ แต่ว่าผมก็จับตาดูนะเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าก่อนที่มีคำตัดสินนะ
อืม
คุณพิธาให้สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
การย้ายพรรคของสสหรือการดูดสสเนี่ย
อืม
คือคุณพิธาเขาย้ำว่าสสก้าวไกลทุกคน ปฏิเสธหมดนะฮะ
อืม
มีการยื่นมาทั้งเงินก็ดี ตำแหน่งก็ดี ปฏิเสธหมด แต่ความเป็นจริง จะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไป
เรื่องราวที่ต้องติดตามกันต่อไปแล้วจะบอกว่าคนที่จะไปดูดเขาอะไปช่วยสร้างความมั่นใจด้วยนะเพราะเขามาบอกว่าที่ผ่านมาสัญญาว่าจะให้เท่านั้นเท่านี้ก็ยังไม่เห็นให้เลย
ครับ ให้ไม่จริง
ให้ไม่จริงด้วยผ่อนเพลินอะไรกันหรือเปล่าอ่ะก็ต้องไปว่ากันไปนะคะ
อ่า ครับ